ยูอาร์ซี เปิดไลน์อัพแคมเปญ ฟันโอทิวลี่แจกโชคจัดหนักต้นปีลุ้นรางวัลมูลค่ารวมกว่า ห้า ล้านบาท บริษัท ยูอาร์ซี ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายขนมขบเคี้ยวชั้นนำภายใต้แบรนด์แจ็คแอนจิลนำโดยนายฐานันสุวรรณรักษ์ รองประธานและผู้จัดการทั่วไปประเทศไทยลาว และกัมพูชา บริษัท ยูอาร์ซี ประเทศไทยจำกัด เดินเกมการตลาดในไทย พร้อมจัดหนักส่งแคมเปญใหญ่และกิจกรรมการตลาดมากมายตลอดทั้งปี ประเดิมด้วยกิจกรรมแรกในงานฟันโอทิวลี่แจกโชคใหญ่รับต้นปี สองพันยี่สิบห้า เปิดตัว สอง แคมเปญแจกโชคหนักส่งตรงถึงผู้บริโภค ทิวลี่แจกใหญ่เวอร์เวเฟอร์ทองคำ รวมมูลค่ากว่า สอง ล้านบาท และฟันโอมิเนียนแก๊งป่วนชวนซิ่ง ชิงโชคใหญ่ รวมมูลค่ากว่า สาม ล้านบาท เพื่อส่งความสุขคืนกำไรให้แก่ผู้บริโภคที่สนับสนุนกันมาอย่างยาวนาน ภายในงานอัดแน่นด้วยความสนุกที่น่าสนใจมากมาย พร้อม special show จากสองหนุ่มพรีเซนเตอร์ เบิ้ลปทุมราช พรีเซนเตอร์แบรนด์ฟันโอ และโจอี้ภูวศิษฐ์พรีเซนเตอร์แบรนด์ทิวลี่ รวมสร้างสีสันที่จัสโคสามย่านมิตรทาวน์ค่ะ
เราก็มากับแคมเปญนะคะที่เป็นการ collab กับมินเนี่ยนนะคะซึ่งเป็น character นะคะชื่อดังแล้วก็มี character ที่มีความสนุกสนานนะคะเข้ากับแบรนด์ ฟันโอ ของเรานะคะซึ่งปีนี้เนี่ยชื่อแคมเปญก็คือจะเป็น ฟันโอ X Minion นะคะแก๊งป่วนชวนซิ่งนะคะ ลุ้นโชคใหญ่มูลค่ากว่าสามล้านบาทนะคะซึ่งปีนี้เนี่ยเราก็มีการแจกรถนะคะ เอ็ม จี ไฟว์ Pro นะคะ ถึงสามคันด้วยกันนะคะแล้วก็มีการแจก iPad นะคะทุกสัปดาห์รวมถึง มีการแจกตัว Art Toy นะคะซึ่งเป็น character นะคะตัวที่ Limited Edition เลยนะคะเป็นตัว Molly Minion นะคะทุกเดือนเช่นเดียวกันนะคะในส่วนของ Tilly นะคะเราก็เป็นแคมเปญใหญ่เช่นเดียวกันนะคะก็จะเป็นชื่อแคมเปญว่า Tilly นะคะแจกใหญ่เวอร์เวเฟอร์ทองคำนะคะปีนี้เราก็มาพร้อมกับการแจกทองคำนะคะมูลค่าสิบบาทนะคะจำนวนสามรางวัลด้วยกันนะคะก็เป็นการแจกทุกเดือนนะคะรวมถึงมีการแจกจี้ทองคำนะคะทุกสัปดาห์ตลอดสามสัปดาห์เช่นเดียวกันนะคะก็ต้องถือว่าทองคำตอนนี้ก็มีมูลค่าค่อนข้างสูงนะคะก็คิดว่าน่าจะเป็นที่ถูกใจนะคะแล้วก็เป็นที่ต้องการของผู้บริโภคนะคะในปีนี้เป็นอย่างมาก
อ่ะอย่างเบิ้ลปทุมราชปีนี้ปีที่สองกับการเป็นพรีเซนเตอร์ต่อเนื่องเลยยังไงบ้างคะวันนี้
ครับ ดีใจมากๆครับ ดีใจมากๆ ก็จริงๆแล้วฟันโอเป็นอะไรที่ใกล้ตัวเบิ้ลตั้งแต่เด็กนะครับ อันนี้ก็เรากินอยู่แล้ว แต่ด้วยความที่เราต้องมาเป็นผู้นำในเรื่องของการที่เชิญชวนพี่น้องทั้งกิจกรรมแล้วก็การให้มากินฟันโอเยอะๆ มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สำหรับผมมากๆ รวมถึงผู้บริหารทุกคนก็จริงๆเป็นการทำงานที่ ง่าย แต่ละเอียดแล้วก็ ทุกทุกตัวที่ปล่อยออกไปไม่ว่าจะเป็นภาพกราฟิกดีไซน์ในโซเชียลเบิ้ลรู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับทั้งตัวพรีเซนเตอร์แล้วก็ลูกค้าที่บริโภคมากๆครับรวมถึงแคมเปญใหญ่ๆทุกปีดีใจที่ยังมีส่วนร่วมอยู่ แล้วก็ดีใจที่ได้เป็นผู้นำในการเชิญชวนมากๆครับฟันโอก็คือหนึ่งในใจครับผม
อ่ะอย่างโจอี้ล่ะคะปีนี้ก็ต่อเนื่องกับการเป็นพรีเซนเตอร์ปีที่สองเช่นเดียวกัน
ครับก็ ดีใจครับเหมือนคุณเบิ้ลพูดเลยครับก็แบบว่า
เอาอีกแล้วลอกกูอีกแล้ว
<laughs> จริงๆก็ดีดีใจครับเพราะว่าเพราะว่าเราก็แบบเหมือนเหมือนเติบโตมากับ Tivoli อะครับพอวันหนึ่งเราได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็นทั้งปีแรกก็ปีที่สองมันก็เป็นเหมือนแบบ ขอบคุณมากๆที่ให้ผมได้เป็นแบบส่วนหนึ่งของ ของเขาเรียกว่าขนมที่คู่กับคนไทยแบบนี้ครับก็ก็ อนาคตหรือยังไงผมก็จะทำเขาเรียกว่าทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
ค่ะ อย่างเบิ้ลกับโจอี้เราได้มีการลงไปร่วมแคมเปญนี้อย่างไรบ้างดีกว่า
วันนี้แหละครับ
หรือว่าวันต่อไปที่แบบเขามีแคมเปญไปแจกเราไปร่วมแคมเปญเขาอย่างไรบ้าง
ที่จริงเราเราได้หมดเลยนะครับอยู่ที่ผู้บริหารแจ้งมาเลยเพราะว่าจริงๆถามว่าการที่เราสามารถโปรโมทในการใกล้ตัวสุดน่าจะเป็นเรื่องของโซเชียลมีเดียการไลฟ์สดใน TikTok หรือว่าแพลตฟอร์มต่างๆแล้วก็มีการเชิญชวนเวลาที่มีผู้จัดการหรือว่าผู้บริหารแจ้งแจ้งมาส่วนแคมเปญที่ออกออกจริงๆผมอยากจะรู้สึกว่ามันดีตรงที่ว่าอย่างวันนี้เราเราได้เห็นการรีมิกสองอย่างรวมกันทั้งฐานะพรีเซนเตอร์แล้วก็นักร้องศิลปินอะไรอย่างเงี้ยครับได้ออกมาให้ข่าวเรื่องของแคมเปญแล้วก็ได้มาร้องเพลงให้กับสื่อมวลชนฟังผมว่าอันนี้ก็น่าจะเป็นกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่ดีมากๆแล้วก็หวังว่าในอนาคตจะมีการไปแบบอยู่นอกสถานที่เจอ เอฟ ซี แล้วก็แฟนคลับแล้วก็ได้เชิญชวนเขามาฟังเพลงแล้วก็มาร่วมแคมเปญกับเราอะไรอย่างนี้ครับ
อยากให้เชิญชวนอ่าประชาชนผู้บริโภคได้เข้าร่วมแคมเปญดีๆแบบนี้หน่อยละกันนะ
ก็ฝากทุกคนด้วยนะครับจริงๆไม่จะเป็นแค่เป็นเรื่องของเจอผมในแคมเปญหรือว่าอีเวนต์ของ FunO อย่างเดียวสามารถเจอทุกคอนเสิร์ตหรือว่าทุกกิจกรรมผมก็จะแจ้งข่าวบอกตลอดนะครับเพราะว่าเบิ้ลจะเป็นคนที่พก FunO ไปในรถตลอดเวลากินจะแกล้งน้องๆพี่ๆศิลปิน เอฟ ซี อะไรเงี้ยตลอดสามารถถ่ายรูปแล้วก็แฮชแท็กแคมเปญแล้วก็ร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับยังไงอยากให้ทุกคนได้ทองคำแล้วก็ได้รถได้ iPod iPad iPad iPod อะไรล่ะอยากให้ทุกคนได้ iPad นะครับมันเป็น iPad Pro แล้วก็ limited มากๆรวมถึงการรีมิกตุ๊กตาตัวล่าสุดอย่างน้องมอลลี่อย่างเงี้ยผมเองก็ยังอยากได้เลยยังอยากให้ทุกคนร่วมกิจกรรมเยอะๆนะครับ
อ่ะโจอี้ฝากอีกสักหนึ่งคนค่ะ
ครับก็เดี๋ยวก็จะมีข่าวสารอ่าให้ทุกคนได้ติดตามในเพจของผมนะครับแม้กระทั่งกิจกรรมแคมเปญต่างๆนะครับอีกที่สำคัญนะครับก็อย่าลืมนะครับเข้าไปร่วม กิจกรรมแคมเปญเยอะๆเพราะว่าได้ลุ้นรางวัลทองคำอย่างที่คุณเบิ้ลบอกมีตุ๊กตามอลลี่ด้วยผมรู้สึกว่า เนี่ยกลับบ้านไปเนี่ยผมจะไปซื้อ Tivoli มากินอีกแล้วก็จะส่งรีบส่งไปเลยครับ
อ่ะคุณพรทิพย์เชิญชวนฝากสุดท้ายเลยค่ะ
ค่ะก็นะคะก็ยังไงก็ขอฝากแคมเปญใหญ่สองแคมเปญนะคะที่ของทั้ง FunO แล้วก็ Tivoli ด้วยนะคะก็ถือเป็นแคมเปญใหญ่ที่เราเปิดตัวมาในปีนี้นะคะอ่าแล้วก็อยากให้ผู้บริโภคเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะก็สามารถดูรายละเอียดนะคะแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมผ่านทาง คิว อาร์ Code นะคะที่บน packaging ได้เลยนะคะแล้วก็มีของรางวัลใหญ่นะคะรออยู่มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นรถนะคะหรือว่าเวเฟอร์ทองคำนะคะมูลค่าถึงสิบบาทด้วยกันแล้วก็ Limited Edition นะคะอย่างเช่น Molly Minion นะคะก็รออยู่อยากให้ทุกท่านนะคะส่งฉลากหรือว่าส่งใบเสร็จเนี่ยเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะยังไงก็ฝากด้วยค่ะ